ขึ้นเวทีที่แรกบ่ฮ้อน ตอนใกล้จะเลิกตอนเตยล่านี่แบบแดดมาก
ตกจริง
มือกวางตีกวางอยู่กลางแดด
คนขึ้นรถเดินทางต่อ
แดดแดดแดดเนี่ย
โทรหาแม่ได้พี่น้องเอ้ย
สร้างไหน
ขนาดขนาด
อ๋อ อยู่กับไผอยู่ผู้เดียวเนี่ย ผู้ใด
มีคนรับใจ
จวงไปเป็นคน
อยู่คนรับใจ
คือมียศแท้จวง
อยู่หัวตำแหน่ง
ขึ้นรถมา
ไปถอดชุดหลังถึงยังเจียนหมด
ถอดอะไรเรียบร้อย เปะปะล่ะ
มือนี้เป็นคนรับใส่ มืออื่นมันอารมณ์ดีนี่ได้เป็นเพื่อนสาว
ย่ำกินเหล้าติเป็นเซี่ยว
น้ำกินเหล้าเป็นเซียว
จวงมือขึ้นแม่ไปใส่
นั่น มีประเด็นกันอีกแล้ว
รอถามนะ
มีประเด็นกันอีกแล้ว
ย่อมผมมีหยังโทรหาจังไหนก็บ่ติด
หน้าจอแบบนั้น
ติดเครื่องติดแอป ติด GPS
มันต้องระดับ
เขาหลับบักคักเลยใครอยู่หลับ ช็อตฟิวหม่องโรงแรม ไม่ยหนิงไม่ยหนิงอันไม่ยหนิงแบบอันนั้นบักคักเด้ พี่จองห้องดีที่สุดเลยนะ เห็นวิวแม่น้ำโขงบุเด้
วิวสวย
อันนั้นจองพี่จองไว้ล่วงหน้าเป็นเดือนนะนี่ ตั้งแต่เราตกลงกันพี่ก็จองไว้เลย กลัวไม่ได้ห้องว่าสั่นช็อตฟิวมาฮอด
ไฟดับ
ไฟดับเขาบ่ให้เขา
มันต้องระนาบนี้ใช่ไหม
แต่ว่านั่นก็สะอาดอยู่ได้หมองเขาไปแต่งหน้าเนาะ
สะอาดค่ะสะอาด
เออขนาดแบบ
กว้างพร้อม
เหมือนเก่าๆโทรมๆแต่ว่าสะอาดนะ
ดีอยู่อะไรนะชื่ออะไรนะ
ดีได้มอง ดี
เออไอ้ก็ว่าอยู่ที่แรกเขาไปไอ้ว่ามันอย่างเนาะคือม่านรูดแต่ว่า
แจ็คกี้มืออื่นเข้ามานอนมองนี้ปะได้หลายคน
มันรูดบ่
มานอน
เอาเฮ็ดคลิปแค่สูง
เอื้อยบ่เบิ่งซ้
เป็นโลปะนะ
เอาเหลียวขึ้นไปคือสับหลาบแท้
เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะอีเม
สำนักข่าวคือสับหลาบเหลียวขึ้นไปเลยเนาะ
พี่น้องไปทางขอนแก่นครับ
ขึ้นเวที
บ้าน
5โมงใช่ไหม
ไปทางขอนแก่นเลยไปทางกับบดีแต่นั่นตัวเนาะ
โอ้ยเอาเศร้าเหรียญมุกจากบาทกันนะ
อยากแต่เขาหูจักไปได้แฟนตลกเนาะพ่อเนาะ
ผู้ใดเป็นแฟนตลก
ว่าครับคนเนี่ยแต่ปามี
แต่ละคนแบบเฮาสิใส่นานฮอดสอดแจ้งได้บ่นี่
ไหนมันหยือไหมดูสิ
ไม่
ยืนพนักยืนสนุก
มันหยือไหมนี่
ไม่เห
ไอ้มีบ่เยอะแต่ว่าไหลขวนกันเลย
หยืออยู่นะ
ไม่ได้เปลี่ยนมัน
ไม่เยอะ
แล้วได้
ไอ้ก็เลยบอก
เนี่ยมันหยือ
เจ้าเยอะ
หยือไหมนี่
ไม่นี่สวย
เดี๋ยวอีกอยู่งานคือนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าหังบ่แจง
เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วนี่เที่ยงแล้ว
แต่ว่าบ่แจงนะคะหนานี่
สุวรรณตุยแล้ว
ม่วนบ่ครับ
สวยด้วย
แต่ละคน
สู้เขา